กลับสวัสดี FC รถไถ New Holland ทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะ เราจะมาดูรถมือสองกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น TT 4.75 นะครับ ตัวนี้รถเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวพนมนะครับเก็บสีพนมนะครับ เก็บสีใบมีดนะฮะตัวนี้นะฮะ เป็นรถมือสองนะครับ นะฮะ ยางยังใช้ได้อีกนานเลยนะครับยางยังสภาพดีอยู่นะฮะตอนนี้นะฮะ มาดูยางหลังกันนะครับยางหลังนะฮะ คันนี้ น่าจะอยู่ประมาณ 2,000 กว่าชั่วโมงนะครับเดี๋ยวผมดูให้ นะฮะ เดี๋ยวเรามาดู ชั่วโมงนะครับ อยู่ที่ 2,500 ครับ 2,597 ชั่วโมงนะฮะตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันนะครับ นะฮะ สวยนะครับสภาพพร้อมใช้นะครับ เครื่องเงียบๆนะครับ ไม่มีเยิ้มนะครับตัวนี้ นะฮะ 2,500 กว่าชั่วโมงนะครับ ตัวนี้สภาพพร้อมใช้เลยนะครับ สภาพพร้อมใช้ ราคาตั้งไว้อยู่ที่ 780,000 บาทนะครับ ตัวนี้จะมีอุปกรณ์ให้2ชิ้นนะครับ ดันดินหน้ากับตัวผานพรวนนะครับตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 780,000 บาทนะครับรถ 2,500 กว่าชั่วโมงนะครับตัวนี้นะฮะมีรับประกันให้ เหมือน รถป้ายแดงนะฮะมีรับประกันให้ นะครับ พร้อมใช้เปลี่ยนถ่ายของเหลวเรียบร้อยนะครับตัวนี้ นะฮะ TT 4.75 นะครับตัวนี้นะครับ นะฮะ ราคาอยู่ที่ 780,000 บาทนะครับสนใจติดต่อได้ที่ ร้านเรืองชัยมอเตอร์นะครับหรือติดต่อได้ที่ เซลล์พงนะครับ 540 1575 นะครับ เป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่น่าใช้นะครับ สำหรับคลิปหน้า เดี๋ยวเราจะมาเสนอรถรุ่นต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ